สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีกับทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เป็นอย่างดีเรื่อยมา ในเดือนกันยายนนี้นะครับ จะมีดาวหลายดวงเลยนะ ที่จะทำการเคลื่อนย้ายราศีเนี่ยหลายดวงมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ดาวใหญ่ๆนะครับ อย่างพระเอกของเราเนี่ยคือดาวพระพฤหัส ซึ่งจะย้ายในช่วงปลายเดือน จะมีดาวอาทิตย์นะครับย้ายประมาณวันที่ 17 กันยา ดาวพระศุกร์เนี่ยย้าย 8 กันยานะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีดาวพระอังคารนะครับย้ายวันที่ 6 กันยา แล้วก็ทางด้านของดาวพระเกตเนี่ยย้ายวันที่ 3 กันยานะครับ ไล่เรียงกันมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะ ดาวที่ย้ายเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีเป็นดาวใหญ่หน่อยนะทำให้เกิดผลในระยะยาวๆกับ ทุกๆลัคนาราศีเลย แต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะได้รับผลอิทธิพลอย่างไรในการย้ายของดวงดาว 5 ดวงนะครับ ในครั้งนี้บ้างก็เดี๋ยวมาติดตามฟังกันภายในคลิปกัน สิ่งใดที่พลาดไปแล้ว พระพุทธเจ้าบอกให้ลืมเสียทุกอย่าง อย่าเฝ้าตามคิดถึงมันให้มุ่งทำแต่ความดี เดี๋ยวก็จะดีเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับ กรกฎนะครับ ได้รับอิทธิพลของดาวพระเกตเนี่ยโคจรเข้ามาทับลัคตั้งแต่ต้นเดือนเลย คือวันที่ 3 กันยายน พอดาวพระเกตโคจรเข้ามาทับลัคเรือนชะตาเนี่ยนะครับ โอ้โห ก็ไม่แน่ใจว่า มาจากภพอะไรเรือนอะไรนะ ของพื้นดวงแต่ละท่านเอง แต่สิ่งที่แน่ๆเนี่ยนะครับ ถ้ามาจากภพดีกรกฎเขาเรียกว่าจะดีมากนะ ถ้ามาจากภพร้ายเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหทุกทวีคูณนะครับ เพราะเป็นดาวที่ส่งกำลังในลักษณะแบบนี้ บังเอิญว่าพอพระเกตเข้าโคจรเข้ามาเนี่ยนะครับ พระเสาร์ไง เพื่อนที่น่ารักคู่ที่น่ารักของ ชาวกรกฎยังคงเล็งลัคนาเข้ามาอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาดาวอารมณ์นี้เข้ามาเขาเรียกว่างานงอกนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยงานงอก อารมณ์ของงานงอกเนี่ยนะ มันมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มาจากดาวดวงอื่นนะครับ ที่มีผลอิทธิพลเข้ามานะ ส่วนที่1 ส่วนที่2 ก็ดาวพระเสาร์ว่าอย่างที่บอกเข้าไปเนี่ย อยู่ดีๆเนี่ย งานไม่ใช่ของเรา เราก็ได้งานเธอมาทำ นี่อารมณ์แบบนี้ดีไหมล่ะ ก็ ถือว่าเป็นการฝึกศักยภาพความแข็งแกร่งนะครับ พอดาวพระเกตเข้ามาอีกนะ พระเกตเนี่ยเป็นดาวของกุศล เป็นดาวของความใจบุญ เราก็เป็น คนสุภาพอ่อนโยนอยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยยิ่งอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเขาเข้าไปอีกนะครับเขาเรียกว่าจิตอาสานะครับดาวจิตอาสานั้นโคจรเข้ามาดังนั้นงานของเธอจึงกลายเป็นงานของฉันนะครับอารมณ์ในลักษณะแบบนี้หัวหน้างานไงนะมอบหมายงานเพิ่มเติมนะครับมีเกณฑ์ในการที่จะทำงานหนักเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะครับระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพงานหนักแบบนี้นะครับก็ต้องรู้จัก วางเวลาจัดสรรเวลากันให้ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยเกิดขึ้นได้นะครับเพราะดาวป่วยเนี่ยเดี๋ยวโคจรเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวหรอกไปปลายเดือนนะกินยาบำรุงดูแลสุขภาพดีๆเอาไว้เลยพระพฤหัสไงครับพระพฤหัส มาจากไหนมาจากสุภะใช่ไหมมาจากสุภะมาจากอรินะเดี๋ยวโคจรเข้ามาเลงรักหัวหน้าไงครับที่เหมือนที่บอกไงมอบหมายงานมาพอก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้เครียดถูกไหมพอเข้าสู่ปลายเดือนมาเลงรักมาร่วมกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูเล็งรักนะครับปัญหา จากการคิดก็ได้คิดมากเครียดมากอย่างเงี้ยนะครับก็โคจรเข้ามารุมเสริมเพิ่มเข้ามาอีกอริก็เข้ามาไงปัญหาอุปสรรคความเจ็บป่วยต่างๆนานาก็เข้ามาอีก จึงทำให้เดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยเนื่องจากการคิดหนักนะการ ทำงานหนักจนเกินกำลังนั่นเองนะครับแต่ถามว่าถ้าเนื้องานจริงๆนะยังเปลี่ยนแปลงยังไม่หยุดนิ่งนะเพราะตอนนี้ก็ยังมีปรับเปลี่ยนใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องคิดต้องทำเข้ามาอยู่เรื่อยๆไงนะครับแถมดาวมาโคจรกระตุ้นเป็นทวีคูณแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าโอ้โหคงจะคูณหลายคูณนะช่วงจังหวะเดือนกันยายนนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเอาไว้ให้ดีๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับงานที่จะมีปัญหาเนี่ยนะมักจะมาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงบประมาณอย่างเช่นอยากจะตั้งโปรเจกต์ใหม่อยากจะทำงานใหม่ติดขัดอะไรล่ะติดขัดเงินลงทุนนะเพราะความกล้าความอะไรต่างๆของฝ่ายบริหารก็อาจจะไม่ค่อยกล้ามากนักนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะหรือบางครั้งเขาเรียกว่าดวงในช่วงกันยาเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่นะ อาจจะอยากจะให้เราทำ แต่ไม่ support อะนะไม่ support งานไม่ support ความช่วยเหลือไม่ support อะไรสักอย่างนะทุกอย่างก็เลยต้องเป็นช่วงจังหวะที่ช่วยตัวเองนะวิ่งเต้นด้วยตัวเองมันก็เลยเครียดมันก็เลยหนักนิดหนึ่ง พอเข้ามา สู่เมื่อกี้เรื่องงบนะมีปัญหาตั้งแต่ต้นเดือนมันก็ยาวไปยาวๆไป พอเข้ามาสู่ สัปดาห์ที่2ของเดือนเนี่ยนะพระอังคารย้ายเข้ามา อังคารย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับระมัดระวังในเรื่องอะไร ในเรื่องของเวลาไป present งาน present งานให้หัวหน้าฟังก็ว่าเครียดแล้วนะครับ present งานให้ต่างแผนกเข้าใจยิ่งเครียดกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของ การพูดการจาการ present เกิดขึ้นแต่กลัวไหมล่ะไม่กลัวนะดาวเขาทำมุมตรีโกณกันถึงกันนะราหู พุธศุกร์เสาร์โอ้โหอังคารทำมุมถึงกันเขาก็มาเกื้อหนุนช่วยเหลือกันเขาเรียกว่าถ้าเราหาบทพิสูจน์นะทางออกหาก๊อกสองนะหาเส้นทางที่สองเอาไว้เนี่ยรับรองได้ว่าเดี๋ยวก็จะได้รับชัยชนะนะครับเพราะดาวพระเกตุพอโคจรมาทับลัคนาเรือนชะตาเนี่ยนะแม้จะมองไม่เห็นใครแต่มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือนะครับมาช่วยเหลือให้กับ ชาวกรกฎของเรานั้นนะครับผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนานาได้นะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเรารู้อยู่แล้วว่าพอไป present เนี่ย ต่างแผนกเนี่ยอาจจะรู้สึก ไม่เข้าใจไม่ get เราก็เปลี่ยนรูปแบบก็ได้การ present ให้มันดูทื่อๆหน่อยทึมๆหน่อยเนี่ยนะเขาก็จะเข้าใจของเขาเองนะครับอารมณ์ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า กรกฎเองนะค่อนข้างที่จะเก่งนะมีความละเอียดรอบคอบหลายจุดหลายประเด็นนะดังนั้นเนี่ยผลงานของเราค่อนข้างที่จะออกมาดีแหละใครไม่เห็นก็ช่างเขาแต่รับรองได้ว่า มันดีอ่ะมันดีนะครับแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะภายหน้า ผู้บริหารเราเขาก็จะเห็นคุณค่าของเรามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆต่อไปนั่นเองนะครับแต่ในเรื่องงานหนักไม่ต้องถามหานะว่าจะเบาเมื่อไหร่เราลืมเวลาถามตรงนี้ไปเลยเพราะเดี๋ยวชินละเดี๋ยวจะชินแล้วนะครับหลายๆอย่าง ทีนี้นะครับหลายๆอย่างดูตึงเครียดนะแต่ถามว่า มีข้อดีไหมล่ะ ดาวทำมุมในลักษณะแบบเนี้ย นะเขาเรียกว่ามีข้อดีอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าช่วงแรกมันอาจจะเสียก่อนอาจจะเหนื่อยก่อนมีความขัดแย้งก่อนต้องพิสูจน์ฝีมือต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะปวดหัวเครียดวุ่นวายแต่ผลสุดท้ายกลับมาเป็นอะไรล่ะเขาทำมุมตรีโกณมาให้เราเนี่ยเห็นไหมราหูถึงเสาเนี่ย นะก็ทายดีไปนะครับเพราะนั้นจะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับจะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาจากเรื่องเล็กๆนะครับเพราะเรื่องเล็กคือเรื่องอะไรเหมือนลงทุนน้อยได้กำไรมากนะเรื่องเล็กคือบางทีคิดไปไงไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะก็กลับได้เป็น กำไรนะครับกลับได้เป็นผลงานที่ดีกลับเข้ามาในอนาคตนะครับเพราะนั้นดาวยังคงยืนในลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่ามาทั้งข้อดีข้อเสียแหละข้อเสียก็แค่เรื่องการขัดแย้งนะถ้าเราทำใจเย็นหน่อยมีสติหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในมือเรานะครับทีนี้ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องงบและเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยนะครับในเดือนกันยายนเนี่ยรายจ่ายต่างๆนั้นก็เดี๋ยวก็จะ เขาเรียกอะไร มันจะดีขึ้นน่ะมันจะดีขึ้นมันจะมีรายรับมากขึ้นกว่ารายจ่ายแล้วเพราะถ้าถามว่าช่วงต้นเดือนเขาเรียกว่ามันมีเหตุให้จ่ายออกไปจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นนะแต่รายรับก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆไงเขาเรียกว่ารับมาทั้งเงินเดือนนะมีโอกาสที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะแต่เราไม่ต้องบอกใครนะเงินเดือนเพิ่มขึ้น แล้วก็พอมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นปุ๊บรายจ่ายมันก็มารอรับแบบนี้ครับหลังจากนั้นไปเนี่ยเขาเรียกว่า รายรับนะมันก็จะสูงกว่ารายจ่ายนะครับเพราะนั้นงานมากเงินก็ต้องมีมากเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ นะคราวนี้ก็เป็นเนื้อดวงของ ชาวกรกฎนะครับอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้นะครับพอดาวไปวันที่17กันยาใช่ไหมอาทิตย์ไปร่วมอังคารนะอาทิตย์ไปร่วมอังคารจะเดินทางไปที่ใดแห่งหนใดจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ ในเดือนนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยบุญกุศลที่เราจะเติมเข้าไปในเดือนนี้คืออะไรการภาวนาและขอพรนะปกติภาวนาอย่างเดียวแผ่เมตตาอย่างเดียวนะให้ตัวก็ดีแล้วนะเดือนนี้นะเป็นเดือนที่ภาวนาและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเรานั่นแหละนะครับจะให้คุณให้ประโยชน์ที่ดีมากนะไม่ว่าใครมีพระอยู่ในบ้านก็ขอพร ไปนะครับแล้วก็จะได้เหมือนพรดีๆกลับเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงชะตาเห็นไหมเรื่องดีๆก็มีมากมายนะยิ่งพรจาก เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้ผลเนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย แต่อย่าลืมว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับคือใครรู้ไหมมารดานะครับเพราะว่าเดี๋ยวศุกร์ไปยืนในภพพันธุไงนะพันธุก็มารดานะครับพันธุมารดาบิดาเนี่ยก็ไปขอพรนะกตัญญูกับบิดามารดาแล้วเรานั่นเองนะครับก็จะได้รับพรดีๆเขาเรียกว่าเหมือนใครติดขัดอะไรอะทำอะไรไม่ไหวทำอะไรมันเหนื่อยเหลือเกิน เราแค่ ทำความสุขนะครับให้เกิดขึ้น กับแม่นะครับไม่ว่าจะซื้อของหวานซื้อขนมหวานนะแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวจะดูคุมน้ำตาลด้วยนะแล้วก็ซื้อของฝากของขวัญอะไรต่างๆนะครับไหว้มารดาดอกไม้ไปไหว้กราบเนี่ยขอพร ลองดูนะหลายๆอย่างมันก็จะผ่อนคลายขึ้นแล้วก็จะเป็นไปในแง่บวกนะครับเวลามันเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเดี๋ยวพอสุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องดีกลับเข้ามาด้วยบุญกตัญญูตัวนี้นั่นเองนะครับพอมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะ ความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากังวลนิดหนึ่งนะเพราะดูรู้สึกว่าเหนื่อยๆกันเราได้รับงานได้รับหน้าที่บางทีก็ลืมเวลาให้กันและกันนะครับบางทีก็มีความห่างไกลระยะทางเข้ามาอีกนะยิ่งช่วงโควิดในลักษณะแบบนี้ถ้าอยากจะรักษาความรักดีๆเอาไว้ก็ วิ่งรอกหน่อยนะ <laughs> วิ่งรอกเหมือนแบบเหนื่อยจากการงานเนี่ยก็ต้องไปเหนื่อยกับในเรื่องของตามคุยตาม คู่อะไรแบบนี้นะครับมากหน่อยนะ กอดกันมากหน่อยก็ได้ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วนะครับความรักที่ดีก็จะเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่เกิดในกรกฎเนี่ยมีพระเสาร์เล็งรักอยู่พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนของปัตตานีนะครับก็มีโอกาสยังมีเกณฑ์ที่จะมีความรักดีๆเข้ามาแต่ ต้องเหมือนประมาณว่าอะไรอ่ะ เหมือนถ้ามาทำงานร่วมกันนะจะดีกว่านะครับเหมือนแบบเจอในที่ทำงานร่วมกันนะเครียดไปด้วยกันทุกข์ไปด้วยกันแบบเนี้ย นะจะถือว่านะดีนะครับในเรือนชะตาของกรกฎนะครับทีนี้คนโสดอ่ะ คนโสดก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังอะไรเพราะมันมีมุมที่เขาทำมุมแบบเนี้ยนะระมัดระวังแบบเจอคนมาทำให้เกิดความลุ่มหลงเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยนะดาวในลักษณะแบบนี้ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนถึงท้ายคลิป ถ้าท่านใด นะครับสนใจผูกชะตาดูดวงเนี่ยก็แอดไลน์ ID กันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับให้กับทางผมและก็ทางทีมงานด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีปลอดภัยจากโรคภัยพิบัติต่างๆนานามีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองมีแสงสว่างมีทางออกในชีวิตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทั้งปี 2564 นี้เลยครับ